เราอยู่ที่นวลจันทร์หรือเปล่าเนี่ยมันคือ
นวลจันทร์แน่นอนนะนวลจันทร์ซอยเก้า
ถนนนวลจันทร์นะครับหน้าหมู่บ้านสินธานี3 search มาเลยนะครับว่ากาญจน์เบตง
จันทร์ซอย ครับ
อันนี้เคลียร์กันแล้วนะ
เคลียร์เลย
เพราะว่าบางทีใน Facebook อะพี่คนเลื่อนผ่านอะเขาไม่เห็นไอ้นี่เขาไม่
description
ใช่เขาไม่เห็น description เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทุกคลิปเนี่ยเราถ้าไม่ลืมนะพยายามจะพูดโลไว้ก่อนเลย
พูด พูดพูดแรกเลย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ใน Facebook อยู่ๆดันมีคนมาดูเฉยเลย
อ่า
ตอนแรกอะไม่ได้พูดเพราะว่าหลักๆอะเราทำใน YouTube แล้วมันมี description ที่มันสามารถ
ปักหมุดได้
ดูได้เลย
แต่
วันนี้เรามาที่เนี่ยมันมีเหตุผลคือเราเคยไปเบตงแล้ว
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราคิดถึงเบตงเหมือนกัน
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้ผมคิดถึงเนี่ยเมื่อคืนเลื่อนแล้ว
ครับ
เลื่อน IG เนี่ยดันไปเจอนี่ครับเพจมุมมาม
มุมมาม
มันขึ้นมาว่าอาหารเบตงแล้วพอผมดูเนี่ยคือแบบก็เหยื่อโซเชียลอ่ะเหมือนกัน
ก็เสร็จเหมือนกันเสร็จมุมมามเหมือนกัน
ก็เหมือนพวกคุณนั่นแหละคือเราก็ไม่ได้ <laughs> เป็นคนหาอะไรตลอดเวลาหรอกแต่คือแบบก็เรียกแบบเฮ้ยอันนี้น่ากินจังเลยไก่เบตงแล้ว
อ่า
import ไก่เนี่ยมาจากเบตงเลยแล้วก็มีหลายๆเมนูที่เราหากินยากต้องไปกินที่เบตงเท่านั้นเพราะว่าเบตงเนี่ยจะเป็นอาหารจีนเบตงเพราะว่าเขาจะมีจีนอยู่จีนอะไรไม่รู้ว่า
ครับ คือเป็นเมืองจีนเลยตรงนั้นอ่ะเป็นคนจีนแบบ
จีนอพยพอ่ะจีนภูเขาอ่ะ
อ่าอ่าอ่าฮากา
หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันจะมีทั้งจีนทั้งใต้ทั้ง
อ่าอ่าอ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวไก่เบตงข้าวหมูกระเทียม
ตอนนี้มีอยู่3อันที่เราคงจะต้องกินนะครับไก่สับเบตง
โอ้โหแน่นอนฮะผมคิดถึงมากอันนี้
ผักน้ำเบตงบักกุเต๋
บากุเตเอา
3ก่อนนะ
เฮ้ยอีกอันต้องเอาหมี่เบตงเป็นหมี่เฉพาะทางเหมือนกันนะ
หมี่เบตงเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าหมี่เบตงเนี่ยเป็นหมี่แบบไหน
มันใช่หรือเปล่า กระเพาะปลาผัดแห้งนี่เบตงไหม
อีกแล้ว <laughs> อันนี้มึงอยากกิน <laughs> เดี๋ยวเราลงดีกว่า
ต้องลงแล้วต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
ลงไปดูหน่อย
ไม่มีตาเปิบด้วยนะเว้ย
ซุปเปอร์บักกุเต๋ไก่ยังมีอยู่ไหมครับ
มี
โอ้
โอ้โห
อยากกินไก่เบตงแกงจืดผักน้ำไก่เบตงผัดเค็มข้าวหยกผัดผักน้ำผักน้ำ
เฮ้ย
ผักน้ำนี่มีไหมครับผักน้ำ
คุณดูก่อนนะไก่เบตงเอาแบบไหนครับ
โอ้โหยากเลยหรือว่าเอาเนี่ยเอาไก่ที่เป็นเหมือนไก่ปกติป่ะ
เออ
อันนี้เป็นไก่สับอันนี้ไก่แช่เหล้า
มีสองแบบนะเนี่ยผมเพราะผมเห็นป้ายผมก็เลยงงมีไก่เบตงผัดเค็มอีก
ผมขอไก่สับดีกว่าเพราะมัน original เว้ยบักกุเต๋ที่ผมควรกินบักกุเต๋อย่างนี้หรืออย่างนี้ครับ
ไก่สับได้ฮะ
ถ้าตัวนี้จะเพิ่มเผ็ดเปรี้ยวซุปเปอ
อ๋อที่คุณบอกว่าเป็นมันเป็นแบบ
ร์จะเพิ่มเผ็ดเปรี้ยวแต่ตัวนี้ตัว
แล้ว
original
ขอ original เลยครับ
original ครับ
ผักน้ำครับเนาะผักน้ำเพราะเราไม่น่าจะได้กินกันบ่อยๆจริงๆแล้วจำได้ป่ะที่เราไปเบตงแล้วเราได้กินกบแต่มันจะตัวใหญ่กว่าปกติ
ถังน้ำปุ๊บ เป็นกบภูเขา
อันนี้กบบ้าน
อ๋อโอเค
นี่กบบ้านตอนนั้นเรากินกบภูเขาตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โหตัวใหญ่เกิน ผมขอสั่งไอ้นี่มากินเล่นๆก่อนแมงกะพรุนผัดน้ำมันงา
ครับผมลูกชิ้นเบตงทอดเป็น
ผัด
เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ
อ๋อลูกชิ้นหมูเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอุ้ยหอยจ้อ
นี่ ผัดหมี่เบตงเนี่ยมันเป็นหมี่อะไรครับ
เส้นบะหมี่ของเบตงแต่เส้นเป็นเส้นเล็กนะคะ
อ่าแต่เป็นบะหมี่เบตง
คุณจะลองหรือเปล่านั่นเอง
ผมก็อยากลองเหมือนกันเป็นจานเล็กได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
จานเล็กดีกว่าครับ
ลองเป็นจานเล็กดีกว่าโอ้โหจริงๆอันนี้แม่งก็น่ากินเว้ย
น่ากินเนอะลองเอามาแบ่งกันกินหน่อย
อร่อย
ได้ค่ะ
เอาหนึ่ง
เนอะ
มันไม่ใหญ่มาก
ชิ้นครับ ครับ
ไม่ใหญ่จะโอเคครับประมาณนี้ก่อนไหม
ประมาณนี้ก่อน
เดี๋ยวพอมาตั้งเนี่ยเราจะรู้ว่า
เดี๋ยว เราจะเติมอะไร
เติมดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
เอาน้ำอะไรดีคะ
น้ำเปล่าครับ
น้ำแข็ง
โคตรคลาสสิกเลย
จริงๆอ่ะเมื่อกี้อยากจะสั่งอันนี้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้รสชาติของไก่เบตงน่าจะต้องเป็นอันนี้ไก่สับเบตงปกตินั่นแหละ
ไก่เบตงสับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเหล่าไม้ไก่หรือเปล่าหรือว่ากูออกเสียงผิดก็ไม่รู้คือมันเป็นเนี่ยเหมือนข้าวเหนียวหน้าไก่ใส่กุนเชียงใส่อะไรพวกเนี้ยมันจะมันๆใช่อ๋อเนี่ยเผือกทอดเบตง
โอ้น่าจะใช่พี่ โหพี่ได้แม่ช้อยเพียบเลยรางวัลเพียบ
เพียบ
รางวัลเยอะมาก
เดี๋ยว
ก็ถ้าเป็นศิลปินก็ได้รางวัลจนเบื่อ
ก็14เพลงฮิตอะที่พี่ทวนบอกอะ14เพลงฮิตก็คือดังตลอดกาล
อยู่ยาวๆนะครับผมตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าไอ้ซาลาเปาเนี่ยเราควรเอามาเจ็บๆคนละลูกไม่รู้ว่าซาลาเปาหรืออะไรอยากรู้เพราะว่ามันดูโบราณเหมือนกันนะ
เห็นเป็นไส้น่าจะถั่วดำนะ
อะไร
เพราะว่ามันมีความค้ำๆในบางอย่างเดี๋ยวลองถามเขาดู
ซาลาเปาเบตงนะพี่
ก็เดี๋ยวต้องเอามา test สักนิดหนึ่งมันคล้ายๆห้องอาหารที่นู่นเหมือนกันนะ
ใช่
ได้ feel นี้นะ
ครับ
ครับ
ไอ้นั่นมันซาลาเปาไส้มีไส้ไหมครับ
มีซาลาเปาตอนนี้มีหมูสับหมูแดงครีมเผือกถั่วงาดำ
โอ้โห
โอ้ยเอาม
มีหกไส้แล้วก็หมั่นโถ
ากินคนละไส้ไหม
ได้เอาอะไรผมเอางาดำครับ
ไส้
หมูแดง
หมูแดงหนึ่งนะคะ
หมูสับก็น่านะ
หมูสับเพิ่มอีกอันหนึ่งครับ
สับหนึ่งแดงหนึ่งงาดำหนึ่ง
ครับผมครบเพราะงาดำมาส่วนมากเป็นซาลาเปาจีนเขาชอบทำงา
เพราะว่าดูแล้ว เนาะ
พวกครีมคัสตาร์ดมันมาหลัง
อันนี้งาดำอันนี้หมูแดงนะคะหมูแดงจะเป็นจีบแล้วก็อันนี้หมูสับ
ๆครับ
อ๋อซาเปา
อ่า ลอกแป้งออกแล้วก็กินหมูข้างในโอ้โหโคตรเด็กนิสัยไม่ดีเลยแม่บอกทำไมไม่เอาแป้งด้วยใครจะกินแป้ง
เมื่อก่อนเนอะ แม่
สวยงามซาลาเปามีเพดานของความอร่อยครับต้องรีบกินตอนที่ยังไอน้ำยังระอุ
ถูกต้องครับ โอ้โห
โอ้โหกลิ่นหมูแดงขึ้นเลยเนี่ยแป้งคลาสสิกมากแป้งคลาสสิกสังเกตว่าไส้อะไส้มันจะมีโอ้โหความเด่นอะ
เนาะ ผมว่าคุณกรี๊ดแน่เลยวันนี้
หันไปดูพ่อครัวดิ
โคตรเก่าเลยร้านนี้เนาะไม่ต้องไปถึงเบตงเว้ยอันเนี้ย น่าจะของแท้
หมูไส้อร่อย
ฮะ นุ่มมากเนาะมันจุ้ยๆอ่ะ
สายซาลาเปาแม่งกรี๊ดว่ะ โหน่าจะเป็นคนในรูปด้วยมั้งเนี่ยเสื้อขาว
อืม
เนี่ยแล้วเบตงที่เราไปมันเป็นห้องอาหารอย่างเงี้ย
อืม
เป็นห้องอาหารเพราะว่าด้วยความเป็นจีน
ใช่ครับเบตงเวลาไปผมไม่คิดว่าเราอยู่ใต้เลยเนาะ
ใช่กูก็ไม่คิด
เหมือนอยู่เหนือ
อยู่เหนือ
ที่แบบเนาะ
หรืออยู่เมืองอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับใครอะ
เนาะ
ความรู้สึกนะเพราะมันมีสะพานเขื่อนแม่ลาอะไรกั้นนะก่อนเราจะเข้าเบตงนะเว้ย
อืม ใช่ครับ อ๋ออันนี้แต่เมืองชิลเนาะ
นี่อ่ะใช่ ชิวครับ
ตอนที่ไปก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าขับรถเล่นเขามีรถเช่าป่ะเมืองนั้นไม่แน่ใจ
มี
เช่าที่เบตงเลยนะ
ใช่
แล้วขับรถเล่นอยู่แถวนั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่แป้งเนี้ยมันเป็นแป้งคลาสสิกว่ะโอ้โหใช่ด้วย
โอ้โห
ใส่เยิ้มแล้วกินซาลาเปากินแค่นี้พอ โอ้ ตับไปเต็มเลยไส้ยังเต็มอยู่เลย ไส้เต็มใบมีหน้าเวลามองข้างนอกมันเห็นดำๆออกมา
ตอนเด็กอะไส้ถั่วดำหรืองาดำอะไรพวกเนี้ยเป็นไส้ที่ไม่ชอบที่สุดเลย
เพราะอะไร
ไม่รู้กินมันเพื่ออะไรอะไม่รู้
มันไม่ได้มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติไม่เมื่อก่อนตอนเด็กๆนะ
เพราะตอนเด็กอ่ะเราจะชอบติดคัสตาร์ดเลยแล้วมึงบีให้ดูช้าๆไม่ได้มีเหมือนสมัยใหม่นะที่มีไส้แค่ตรงกลางไส้แม่งเต็มใบเลย
ไม่ใช่เต็มเลย แต่ต่อให้มีไส้เต็มไงเราก็กินแต่ไส้อยู่ดีนะครับ
ผมต้องสั่งอะไรอีกไหมครับนอกจากที่ผมสั่งนี่
นี่ถ้าชอบของหวานก็มี
ขาดอะไรอีกครับ
ขอบพุทราทอดกรอบ
อ๋อนี่ของหวาน
แล้วของหวานอันนี้ก็เผือกเบตงทอด
และของคาวถือว่าครบยังครับแค่นี้
แล้วถ้าเป็นของคาวครับ
ของคาวเหรอไอหมูสามเซียนก็ได้
หมูได้ครับ
อ๋อหมูสามเซียนไอหูมูสามเซียน
ไอหม สามเซียน
อ๋อเอาครับเอาครับ
เอาใช่ไหม
เอา
แล้วอย่างไก่แช่เหล้าเนี่ยมัน
ไก่เชื่อไก่เย็น
ไก่เย็น
ไก่เย็นใส่เหล้า
แต่ว่าเรากินอันเนี้ยเราก็
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่ใส่เหล้า
อ๋อ
กบก็มีนะ
ครับ กบนี่ต้องกบยังไงฮะ
กับข้าวกระเทียมหรือผัดขิง
กบผัดขิง
ใช่
อยากลองมั้ยล่ะไหนๆก็มาแล้วเอากบผัดขิงอีกอย่างครับ
เอากบผัดขิงไอหมูสามเซียนนะไปครับ
โดนไปสองเมนู
เดี๋ยวก็ไปทานไป
เดินไปสองเมนู
ไม่ควรพลาดซาลาเปานะ
โอ้โห ซาลาเปาแม่งหนักจัดคือแบบว่ายังไงมันก็ต้องโดน
ถ้ามีข้าวมันนะมึงตายแต่ไม่มีครับ
ไอ้เชี่ยกูไม่รู้ว่าทำไมกะเพราเป็ดอะแม่งถึงมาอยู่ในเมนูนี้ได้ไงที่เนี่ยเห็นไหม
เขาก็คงไอ้นี่หรือเปล่าแต่มัน
มันขี่ไก่เบตงเลยนะมึงดูดิ
เออว่ะ
ไม่คือถ้ามันเป็นกะเพราเป็ดปกติมันไม่น่าโดดเด่นถึงขนาดไปอยู่บนป้ายอ่ะ
โอ้โหแม่งนำเลยนะอ๋อเขาขายเป็ดพะโล้อ่ะพี่
ใช่อะดิ แม่งต้องถามว่ะ
ผมขอชิมอันนี้ก่อนแล้วกันเป็นข้าวเหนียวสี
หน่อไม้ไก่
หน่อไม้ไก่หน่อไม้ไก่
ข้าวเหนียวเขาเรียกข้าวเหนียวไก่เบตง
ข้าวเหนียวไก่เบตง
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ดูจากตรงนี้แล้ว
ความรู้สึกเหมือนซุปแพะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ บ้าจ่างเลย
บะจ่า
คนกิน
คนแต่อันนี้เมนูถ้าคนกินติ่มซำมันคุ้น
อยู่แล้วใช่ไหมจะแตกต่างตรงซอสไหม
น่าจะใช่ แต่บางที่มันก็เป็นขาวๆเว้ยมันจะไม่ได้สีนี้
อ๋อเหรอ
ที่เคยกิน อันนี้น่าจะน้ำจิ้มไก่
มีความหอมซอสแล้วก็กลมกล่อมเนาะ
ลอง ลองจิ้มไก่
ผมออกร้านจิ้มไก่โคตรดี
เนี่ย
หอมซอสเนาะ
น้ำจิ้มข้าวมันไก่คลาสสิกที่เรากินเนอะ
ก็ใช่ไง เนี่ย
ไก่ไปเลยไก่เลย
ไก่นะ
ไก่เลย
ซอสอะไรที่เฮียแกราดมา
คุณพินิจอีกแล้ว
หอมจัง
คะน้าเจียนน้ำมันหอยอะไรต่าง feel นั้นอะใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ผมขอคำนี้ดีกว่าเพราะมันมีหนังด้วยไง
ต้องถามว่าข้าวเปล่าเนี่ยเป็นข้าวมันหรือข้าวปกติหรือข้าวมันนะ
พี่ โอ้ยหนังไก่โคตรดี
บ้าบอ กูชอบซอสว่ะ
โหเนื้อไก่นุ่มฉ่ำและหนังแม่งแบบดีมาก
โอ้โห โอ้โหตาคุณนี่แม่งแบบขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้โห ลึกล้ำว่ะ
ผมฝากหน่อยเผลอๆนี่น้ำจิ้มมันขอเพิ่มแล้วมั้งนะ
นั่นเลยดิ ดีมาก
ทำไมเนื้อมันเป็นอย่างนี้วะ
หนังกับเนื้อแม่งดีว่ะ น้ำจิ้มไก่เลยต้อง
ที่นี่เป็นข้าวมันหรือว่าข้าวสวยครับ เอาข้าวสวยจานนึงครับ
ดี
ถ้าเป็นข้าวมันมันเป็นเรื่องนะ
ดีมาก โคตรดีดีจัดๆเลยอ่ะ
บาโกเตะ feel เหมือนซุปจีนแคะที่เป็นซุปแพะ
โอ้โหช้อนคลาสสิกนะ เครื่องยาจีนมาเต็ม
โคตรดี
ทั้งหมด โอ้โห
พระเจ้า
ไอ้ โอ้โหอร่อยมากเลยครับ
โอ้โห
ไก่น้ำจิ้มโอ้โหเผลอๆน้ำจิ้มอาจจะไม่พอครับ
ขอน้ำจิ้มเพิ่มได้ไหมฮะ อันนี้ครับ
อันนี้
น้ำจิ้ม
ครับ
<laughs>
โอ้อันนี้สุดยอด
สังเกตอะไรว่ามันมีความเป็นเครื่องยาจีนอะไรบางอย่างคือมันผลิตจากซุปจีนทั่วไป
ไม่ใช่บากุเตะที่พี่นึกถึงไม่ใช่บากุเตะที่อยู่ในห้างไม่ใช่บากุเตะที่ไม่โอ้โห
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยฮะ ไม่ใช่บากุเตนั้น
ร้านนี้สุดยอดขึ้นแรง เดี๋ยวผมขอตรงนี้นิดนึงครับ
โหแม่งหอมมากโอ้มาแล้ว
โหอันนี้น่ากินมากเลย
ครับ เอ็นหมูสามเซียนครับผม
โอ้โห
ครับขอบคุณครับไก่กับข้าวไหมผมว่าเข้าที่สุด
ได้ครับเพราะว่ายังไงโดนแน่นอนแล้วก็
นั่นแหละฮะ
อย่ามาเยอะครับ เบิ่ม น้ำจิ้มนี่คือแบบตายไปเลยนะ
เนี่ยได้กินน้ำบากุเตะแม่งฟินที่ไหนเลย
แล้วมีตกเลยอ่ะพี่
ไก่จานเดียวจะพอป่าวะ
ไม่พอว่ะ
เนอะ
ไม่พอ
เนี่ยเพื่อนมึงบอกว่า เนี่ยก็พอเลย
เนี่ยแหละ เนี่ยคือข้าวมันไก่ ที่เราตามหาอีกอันหนึ่ง
เนอะ
ใช่ผมเอางี้ขอเลิกฟินแล้วมาตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเส้นเขาแห้งเป็นบะหมี่
เมื่อกี้ เขาบอกว่ามันเป็นเส้นหมี่หรือเส้นเล็กที่กูได้ยินว่ามันเป็นเส้นเล็กนะ
เป็นเส้นบะหมี่เล็ก
อ๋อโอเค
เส้นบะหมี่เนี่ยผมคาดว่าน่าจะคล้ายๆบะหมี่เบตงที่เราอยากไปกินอ่ะ
ก็วันนั้นน่ะดูเส้นมัน
คาดว่านะ เห็นป่ะ
ไม่เหมือนนะ
เห็นไหมเส้นมันจะมีความแบบ
texture ไม่เหมือนเลยวะเส้นทาโร่อะ
มาม่า
อืม
ไอ้เหี้ยบ้าที่หายเลยเนี่ย
อืม
อะไรวะซัดเฉยๆเนาะ
ไม่ได้มีกลิ่นคัสของกระทะเนอะกลิ่นไหม้ของกระทะแต่แม่งหอมอะ
ไม่ต้องเลยอะทำไมวะผมขอลา
โหเอาแย่เจอตัวบั๊ก
บตรงนี้นิดนึงนะครับ
ได้จ้ะ
อุ้ยดีมากเลยเนาะ
แต่เมื่อกี้ไปดูป้ายอะหลายรายการทีวีเพียบเลยมา
หรอ มันเป็นอะไรง่ายๆคล้ายๆร้านอาหารหรือร้านตามสั่งบ้านเรามีผัดมาม่า
ผัดมาม่า หรือว่าบะหมี่ถาดโซบะถาดตลาดนัด
โซบะ แล้วก็ตรงนี้ครับ
ผักน้ำ
ผักมันเหี่ยวมาแล้วเนี่ย
ผักน้ำน่าจะเป็นชื่อของพันธุ์มันอะเหมือนผักกระเฉดรูดน้ำอะไรเงี้ยที่มันขึ้นใต้น้ำแล้วโผล่ขึ้นมากินยอดอะ
มีความคล้ายหลายๆผักรวมกันนะ
ผักน้ำผมนึกถึงไอ้เต้ยที่เราไปเก็บที่ลำธารอะ
อ๋อคืนนี้เหรอ
ไม่แน่ใจว่ามันเรียกเหมือนกันป่ะไม่ใช่วะ
โอ้โหอันนี้แหละของโปรดผมเลย เมื่อก่อนท้องนาท้องไร่เยอะฝนตกเนี่ยพ่อออกไปหากบ
อัพแอดมาเลย
อัพแอร์อัพแอร์
เรียกไปโดนแท้ๆอัพแอดโดน
ผักบุ้งผักกระเฉดลูกครึ่งมันนะ ทำกับความมันเหมือนหลายอันเลยอะก็เพลินเนาะ
เพลินแต่แมงกะพรุนนี่ชิลเข้าใจง่าย
แมงคุณชิวครับไม่ได้มีเลย
หอมหอม จริงๆมันเป็นเมนูกินกับข้าวหรือเป็นเมนูแกล้มเหล้าวะ
ก็คงแบบ
ได้หมด
กินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ในความเป็นเราอ่ะมันได้หมดแล้ว
อะไรนะอันนี้
เอ็นหมูสามเซียน
โหแล้วน้ำที่โอ้โหเฮ้ยถ้าทิ้งไว้อย่างนี้แล้วน้ำยังข้นอยู่แสดงว่าเข้าตำรา
แดงจักรพรรดิ
ใช่ป่ะ โอ้โหแป้งเยอะก็ไม่ช่วยนะต้องมาจากคอลลาเจนนะ
ใช่ฮะอุ้ย ดู
หนืดๆนะ
หนืด
อื้อหือ
เอ็นหมูสามเซียนเซียนแรกน่าจะเป็นเห็ดนี่ป่ะหนังหมูเหรอ
หนังหมูอะ
ใช่ป่ะ โอ้ ถ้าใครอยากชิมจอมยุทธทางด้านการทำน้ำแดงหาเมนูแบบนี้กินที่นี่นะ
อืมมองหาเลยอะ
ลองหาเลยอะว่าไม่มีเมนูอะไรที่เป็นอันนี้โอ้โหผมข้าวหน้าไก่เห็ดหอมเนี่ยน้ำนี่แหละคือบอกว่า
กบครับใช้วิชามารของวิธีการเบตงแต่ใช้กบกรุงเทพ
ครับ ว่ากบภูเขาอะต้องกินที่พื้นที่เขาแล้วมันมีแต่หน้าฝนบางที่เขาบอกที่มันจะจำศีลอะแล้วก็ไปเล่นมันมา
เหรอ ไปขุดมันออกมา
กบภูเขาบอกผมผิดอะไร
อื้อหือละอุ
ขอชิมเครื่องเลยขอชิมเครื่องเพราะว่าผมว่าเครื่องเขาอะเขาไม่ได้ผัดอะมันเหมือนมัน
เครื่อง อันนี้พี่ แล้วกินกับข้าว โหดมากโหดจริงๆโหดจริงยอม
เฮ้ยเครื่องมันอร่อยมากว่ะ
จอมยุทธ ของจริงครับอันนี้เฮียบอกโดนเฮียเขาให้แล้ว มาทั้งน่องครับอื้อหือ
แรกผมก็กบบ้านตัวเล็ก
ไม่ว่ะ
เผลอๆเท่ากบภูเขาที่นู่นเลยเนี่ย
วัตถุดิบที่เนี่ยวิธีการวัตถุดิบเนี่ยราคาเนี่ยเทียบเท่าภัตตาคารนะพี่
ใช่ฮะ
ภัตตาคารนะ
แค่มีนี่เว้ยกุนเชียงผัดไก่
อืม มีหมดที่ดู
มะระผักผัดลูกชิ้นกุ้งอ๋อคล้ายๆผัดพวกผัดผักโสพลอะไรพวกนี้
อืม
โอ้
โอ้ย
ร้านนี้
นี่ก็โหอ่ะ ทอดกบแบบว่าข้างในแม่งยังแบบ เด้งหอมแน่นอยู่เลย
จริงๆผมจะลงทุนอีก80 บาทนะเพื่อจะเช็คข้าวกะเพราเป็ดนะ
อ
เนี่ย 80 บาทนะ
ืม โหผมบอกไม่ถูกแต่ว่ามันเป็นอาหารเบตงที่เหนือคาดผมไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผมไม่คิดว่ามันอยู่ในกรุงเทพด้วยซ้ำรสชาติเนี่ย
ใช่
แล้วถ้าใครเคยกินอาหารจีนแคะหรือว่าเคยไปเบตงแม่งจะเข้าใจ
ปลื้ม
feel เลยว่าเนี่ยแหละถูก
อืม
เพราะน้ำซุปตุ๋นเนี่ยจีนแคะจีนฮากาเนี่ย
ให้เป็นอันนี้
เป็นนี้เลย
จำได้ว่าที่เราไปกินที่เยาวราช
ใช่
น้ำจะประมาณนี้เลย
ใช่อันนี้เลย
นี้เลย
เฮ้ยพวกมึงกินไหมแพะกูยังจำได้อยู่ ผมเพิ่มข้าวกะเพราเป็ดจานนึงครับลงทุน80เช็คกะเพรา
อยากรู้ว่าเป็ดเป็นไงนะ ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ยื้ออยู่เนี่ยไม่ให้มันหมดนะเนี่ย
หรือว่าก็หมดไปเลยแล้วก็มอบเพื่อจะสั่งใหม่ไปเลย
น่าจะไม่แล้ว
เอาให้มันอยู่แค่นี้ใช่ไหม
อืม โอ้โห
อร่อยมากครับ
สั่งไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ย แล้วน้ำจิ้มคือแบบอย่างที่คุณบอกถ้าได้ข้าวมันเนี่ยตาย
ก็เมื่อกี้ถามว่าไม่มีข้าวมันหรือว่าข้าวขาวอ่ะ
อืม ชอบมากชอบไก่น้ำจิ้มมักกุเต๋ เฮ้ยมันเยอะมากกับเมนูอ่ะ
แล้วผมสามารถวิทย์กินเปล่าๆได้อ่ะ เนี่ย มันหอยเลยมันอร่อยไปเลย
มันคงไม่ใช่น้ำมันหอยดื้อๆอ่ะ
เนอะ
ไม่ใช่หรอกพี่แล้วเอ็นเขาจะทำไม่ให้มันเปื่อยนะ
ทุกเมนูอ่ะคนละแบบแต่แม่งกินด้วยกันได้หมดเลย
พี่ครับ กะเพราเป็ดใช่ไหม
รอแล้วก็เป็น
รอเพราเป็ดเราถือว่าโชคดีเหมือนกันนะที่ยังอยู่ในคาบเกี่ยวของคนรุ่นเก่าแก่มากๆแต่ยังทำอาหารให้เรากินอยู่
ใช่ งั้นเราโชคดีคูณสองคือเราไม่เสือกสนใจสิ่งพวกเนี้ย ด้วยยังมีความสนใจแล้วก็มองมันเป็นความคลาสสิกวินเทจ
เพราะว่าชอบตรงที่เรากินแล้วเราได้นึกถึงพวกรากเขา
อืม
รากเหง้าเขา
ถ้าเราไม่ได้สนใจหรือว่าเราจะทำแต่คอนเทนต์เราจะไม่เข้าใจมันนะเว้ยแต่ละอย่าง
ใช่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 
แต่ละ
แสดงว่ามันจะมีบางอย่างที่มันเชื่อมกันอยู่เช่นจีนมีความเป็นจีนอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่เหมือนก๊กเหล่าเชื้อชาติต่างๆของจีนมันโอ้โหประเทศเขาใหญ่อะ
อืม ใช่จีนภูเขาจีน <laughs> มันมีหลายจีนมากจีนแต๊ะกวางตุ้งมีอะไรฮกเกี้ยนฮกเกี้ยนมีอาหารประจำชาติฮกเกี้ยนอีกนะ
มัน ใช่มันเลยเยอะมาก ใช่เลย
ไปกินที่สิงคโปร์มีใกล้อาหารฮกเกี้ยนฮกเกี้ยนถ้ากูจำไม่ผิดเคยถามเพื่อนมาบอกว่าก็คล้ายๆบ้านเราก็คือคนอีสานแต่อีสานเป็นอีสานของจีนมีแคนตานิสอีกนะ
จีนฮกเกี้ยน อื ม
ครับ
อืมครอบครัวสั่งพร้อมอาหาร
โอ้โอ้โอ้โทษครับโทษครับ เฮ้ยกลิ่นก็ กลิ่นแปลกๆว่ะ หน้าตากลิ่นไม่คุ้น
นี่คือกะเพราเป็ดนะครับหน้าตาก็ดูดุอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ใส่ไปก่อนเลย
อ้าวคลาสสิกว่ะ
มีกลิ่นของซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วพริกแห้งพริกแห้งจะนำพริกสด
หน่อยๆใช่ ใช่
แล้วก็ด้วยความที่มีน้ำมันหอยที่ขี่
มันมีความเป็น DNA ของจีนอะ
ใช่
อยู่ในกะเพรานี้
แล้วมันจะหอมที่ไม่เหมือนที่เรากินเพราะว่าน้ำมันหอยมันแตกต่าง
เขาใช้พวกซอสน้ำมันหอยอะไรอะ
ฮ่องกงปะที่คนเชฟจีนชอบใช้เชฟแบบภัตตาคารชอบใช้
เหรอ น่าจะมีความ
เนื้อเป็ดก็นุ่ม
เนาะเขาทำเป็ดนี่
ถ้ามึงตักตรงที่มันชุ่มๆอ่ะมึงจะรู้เลยว่าแบบ น้ำมันหอยแม่งพิเศษ
อืมพวกซอสเนี่ย
ใช่แต่ต้องนึกเลยนะเพราะว่าแม่งไม่คุ้นลิ้นเว้ย ไม่ธรรมดาอันนี้ เป็นกะเพราที่แบบรสชาติมันไม่ได้ไทยดุดัน
ใช่ครับ อืม
ยิ่งกินคำสองคำสามไม่รู้เลย
มันเป็นกะเพราที่มีกลิ่นแตกต่างออกไปไม่ใช่กะเพราคลาสสิกไม่ใช่กะเพรา
อืม ไม่ใช่ ผมกำลังดูว่ามีกะเพราอื่นป่ะไม่มีว่ะ มีแค่กะเพราเป็ด
มันจะมีความแตกต่างบางอย่างบางครั้งที่เรากินอ่ะมันแตกต่างที่จนแบบนี่ไม่ใช่กะเพราเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
แต่แค่มีกลิ่นบางกลิ่นที่แบบเฮ้ย แตกต่างออกไปนะ
อืม
เดี๋ยวขอไล่ๆ
ไล่ๆเก็บ
เก็บก่อน
ร้อนนะครับ <laughs> เหมือนเพิ่งขึ้นมา เหมือนไส้ซาลาเปาเลยไส้ซาลาเปานะถั่วดำ
ใช่
แต่พอไปทอดแล้วกลิ่นมันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งว่ะ ถั่วดำ ไส้ซาลาเปามันเหมือนมันมีกลิ่นหอมน้ำอ้อยอะไรสักอย่างอ่ะ
เนาะ
อืม
อืม
เหมือนขนมไทยใหญ่
เนอะ
ใช่ปะจะไปกินที่ปาย
พอพี่พูดอันเนี้ยมันโคตรมีความผสมเลยอะ
ใช่
เป็นไงหมอแปงพ่อแปง
เออ อร่อยแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเหรอ
ก็ตอนแรกเอามาเสิร์ฟอะผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะ
มันหน้าตาเป็นไงใช่ไหม
ว่ารสชาติมันจะออกไปทาง
อืม
เอารสชาติไปทางไหน
ไหนอะ แต่มันไม่ได้หวานแบบใส่น้ำตาลอะ
เออใช่
มันไม่ใช่น้ำตาลทรายอะ
หวานน้อยหวานน้อย
ใช่ครับแล้วแป้งมันก็หวานมาเลยถูกป่ะครับ
แป้งก็นิดๆไม่ได้หวานนะแป้งก็ไม่ได้หวาน
นิดเดียวเอง เหรอครับแต่มันหอมแบบว่ารู้เหมือนไม่ใช่
ไอ้นี่ผมทำตั้งแต่สมัยไหนแล้วโน่นปี83
โอ้โห
อันนี้เหรอครับ
อ่ะไอ้ลูกขายนี่มาดูที่หม้อแปงไหมสมัยก่อนผมไปอยู่ที่คุกไปเอเชียเนี่ยที่ถามหม้อแปงอยู่อ่ะ
อืม
อ๋อคืออันนี้
เอหม้อแปง
อ๋อกำลังทำอันนี้อยู่
ใช่ทีนี้ว่าไอ้บริษัทนี้เขาว่าแป้งของเขาสามารถทำไปได้บ้างผมก็เลยออกไอ้นี้อาหารตัวเนี้ยให้เขาโชว์ให้เขา
อ๋อแป้งของเขาเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง
แล้วทีว่าทั้งไส้ทั้งไอ้ห่อนี่ก็เป็นแป้งของเขาหมดเลย
อ๋อเหรอครับ
อืม
เนี่ยอะไรยูนิเต็ดแล้วใช่ไหม
ยูไนเต็ดมือ
แล้วจริงๆเมนูเนี้ยคือเมนูจีนอยู่แล้วหรือว่า
เอาเมนูจีนก็คือไอ้นั่นสมัยก่อนก็มีแต่มันไม่ค่อยมีใครทำ
ผมก็ว่าอยู่ว่าเมื่อกี้ยัง
มันทำไม่ได้วัยรุ่นเขาทำไม่ได้โคตรช้าเลยเขาเร็วโอ้โห
จริงเหรอครับ แต่ผมก็ไปร้านจีนอื่นก็ยังไม่เคยเห็น
ก็บอกเขาเลยเอา
อืม
ชื่อนี้นะ
บัวแปง
ไม่มีนะ
ก็เดินเยาวราชก็ไม่ได้คุ้นชื่อเนี้ย
เยาวราชมีไหม
ไม่ไม่
ไม่คุ้นนะ
ไม่มีผมว่าไม่มี
อืม
ผมก็ว่าอยู่ว่ามันไม่คุ้นเลยอะแป้งมันก็หอมคล้ายๆน้ำตาล
อืม
อ้อยหรือสักอย่างที่มันไม่ใช่น้ำตาลทรายอะเมื่อกี้กินไปคำแรกเฮ้ย
อ่า อืม ไอ้ที่ผมอยู่หัวหมาก PC 7
อืม
ช้อยเขาชอบเนี่ยไก่เบตงบะกุเต๋เนี่ย
ไม่ใช่
ยำหมูฟู
และไอ้นั่นขนมก็เจ๊ทำ
อ๋อเหรอครับ
แล้วขนม
ขนม
ที่โบราณ
ขนม
คนละบาท
เปี๊ยะ
อยู่ข้างหน้าหมู
จีบ
อ่า
เยาวราชวุ้นกะทิ
ซาลาเปา บิวโอ้โหผมชอบเลยเว้ยนี้
ซาลาเปาใช้ได้ไหม
โอ้โห
โอ้โหต้องหมดก่อนเลยฮะซาลาเปา
ก่อนกินข้าวเล่นไปสามลูกอะครับผม
อร่อยมากเลยครับ มันเหมือนเป็นรสชาติแบบคลาสสิกที่ไม่ค่อยได้กิน
อืม
ที่ไหน
ปกติร้านนี้น่าจะเป็นคนแก่หน่อยป่ะครับคนแบบว่า
อ่าไก่ ถ้าคนแก่ เฮียก็คนแก่
มากิน หมายถึงคนที่มากินก็แก่หน่อย
อ๋อคนที่กินเหรอใช่
อืม
รุ่นเราทั้งนั้นแหละฮะ วัยรุ่นก็มี
อืม
วัยรุ่นก็มีเยอะนะ
เพราะเดี๋ยวนี้แบบเขาก็แบบ
เดี๋ยวนี้เขาหากินแล้วนะวัยรุ่นก็
เขาหาไงว่าเมื่อก่อนเขาทำยังไงเนาะเหมือนพวกผมเนี่ยแหละเหมือนร้านเนี้ยแบบเฮ้ยเก่ามากเลยไม่เคยกินเราก็แบบ
มาก
มีสัก2-3 อาทิตย์ที่แล้วไปหากินอาหารจีนฮักกาครับที่แถวแถวเยาวราชนะก็จะมีพวกแพะตุ๋นมีแล้วเขาจะโรยด้วยไอ้เนี่ยครับนาลีแดงที่มันมีเหล้าอ่ะโหร้อนแบบ
ที่ไหน
<laughs> ข้าวหมาก
ข้าวหมากข้าวหมาก
อ่า เหล้าข้าวหมาก
เดี๋ยวร้านนี้มันคุณแค่
ใช่ครับ
เออใช่ครับ
แค่ถ้ามีเหล้าหมักลูกนึ่งแล้วเหนียวเหนียวนะ
ใช่ครับเหนียวเหนียว
เออ
แล้วก็เขาก็จะมีไก่ของฮักกาเนี่ยไก่นึ่งแล้วเขาก็ราดเหล้าไป
เดี๋ยว ไก่นึ่งเนี่ย
ไก่แช่เหล้า
อะไรอย่างนั้นนะครับไก่แช่เหล้า
ไก่แช่เหล้าเหมือนของเราอ่ะไก่
โหแต่ไอ้นาลีแดงเขาเนี่ยโหร้อนไปหมดเลย
ร้อนเลยเหรอไอ้ร้านอย่างนี้ก็ใกล้สงครามแล้วแหละไม่ค่อยมี
กินไป
โอ้ใกล้แล้วครับ
ใคร
โอ้โห
เปิดมาแต่ละร้านคือแบบ
ใกล้ เออใกล้แล้วไม่ค่อยมีแล้ว
แล้วไม่มีใครแบบดูด้วยไม่มีใครทำต่อแล้ว
ไม่ไง สมัยก่อนสวนกุหลาบเยอะไอ้ร้านอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
โอ้โหไปเดินสวนกุหลาบก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
ไม่ค่อยมีระยะ
ใช่ครับแถวนั้นจริงๆแถวนั้นอะร้านเยอะแต่ว่า
สมัยก่อนร้านเยอะ
มันปิดหมดแล้วครับ
ทำเป็นร้านกลางที่รู้จักอ่ะ
คือไม่รู้เหมือนกันผมอะเลื่อนไปเจอ
เริ่มไปเจอ
ใช่ครับ
เราไม่ได้เจาะจงว่าขาอาหารเบตง
อยากอยู่แล้ว
อยากจะเลือกเจาะจงไว้อ่ะ
ใช่
เคยไปร้านอาหารเบตงแล้วเขา search ไปเจออาหารเบตงแต่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวครับแล้วก็ไปไกลอยู่เนาะแถว
อ๋อ
ใช่
แถวไอคอนสยาม
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
บางทีมันจะเป็นบะหมี่ครับขายบะหมี่อย่างเดียว
บะหมี่เบตง
อ๋อ
บะหมี่เกี๊ยวสูตรเบตงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ไปถึงปุ๊บหมดไม่ได้กินวันนั้น
เลยเซ็งเลย
ใช่ครับแล้วก็
ต้องขอเบอร์ไว้ถ้ามีเบอร์ต้องขอเบอร์ไว้
เนี่ยครับเลื่อนมา
ถ้าไปแล้วก็ปิดอย่างเงี้ย
บางทีก็ search อยู่ใน Google Map เขาก็
อย่างร้านผม2 วันก่อนผมก็ปิดตั้งใจมาเอาปิดเซ็งเลย ไม่ได้ชิมเลย
แต่ไม่เป็นไรส่วนใหญ่ก็เจอหลายรอบครับที่ไปแล้วปิด
เจอหลายรอบแล้ว
ใช่ครับก็ไม่
เออ
ถ้าโทรแล้วมันไม่ลุ้นครับ
ถ้าเจอแล้วก็ขอเบอร์
นี่ดารามากินเพียบเลยนะพี่สมเกียรติที่จัดรายการคู่กับแม่ชอยก็มากินภาคของเรา
อืมอืม
ดารามาเยอะตอนนั้นผมทำในนิวล็อกนะจากกระทะอย่างเดียวนะแต่หมดแล้วก็ยืนรอ
เหรอครับแสดงว่าออกทีวี
ไอ้ตอนหลังมีคนออกให้ออกทีวีผมไม่เอาแล้ว
คนเยอะเกิน
ทำไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
อ่า
ไอ้ของไอ้ที่บอกให้ ว่าปัญญา
โอ้โหถ้าออกอันนั้นไปแล้วก็โอ้โหอันนั้นใครออกมา
อ๋อปัญญาห้าดาว
เขาจะขอหลายหลายทีแล้วน่ะ
ปัญญาห้าดาว
ยังไม่ตกลงเขาอ่ะ
โอ้โหอันนั้นน่ะของใหญ่
ของแท้เลยเหรอได้ติดตามดูไหม
ไม่ค่อยดูแต่รู้ว่าเหมื
ของแท้เลย
อนรายการปัญญาห้าดาวกับรายการของอาต่อยอะ
ใช่ครัวคุณต่อย
รายการอะไร ครัวคุณต่อยอะสองรายการเนี้ยถ้าไปออกก็น่าจะ
คนเพียบ
คนตามมาหมด
เออขอบคุณต่อยเนี่ยโอ้สุดยอดเลยก็ออกมา2
ใช่ครับ
รอบอ่ะปกติผมก็ต้อง6 โมงเช้า7 โมงเช้าลงมาเตรียมบอกขอบคุณต่อยเนี่ยตี 3ผมต้องลงมาทุกคืนนะ เตรียมของไปจ่ายตลาดโอ้โหไม่ไหวเลย
ต้องไปถ่ายที่นู่นเนี่ย
ไอ้ลูกน้องนะเพิ่มอีกเท่าหนึ่งเลย
ไปทำเมนูอะไรครับที่นู่นที่ครัวคุณต่อย
ซุปเปอร์บักกุเต๋
ซุปเปอร์บากุเต
กับไอ้ข้าวเหนียวไก่เบตง
อ่า
อ๋อ ได้ครับชอบนะครับคือมันคล้ายๆเหมือนบะจ่างที่กิน
แค่มันไม่ใช่
อ่า
แต่มันก็ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
มันจะมีเหมือนรสชาติของซอสอะไรบางอย่าง
ยูทูบเขายังมีอยู่เข้าไปการเบตงผมโม้มากเลย เปิดดูได้เลยโอ้อาต่อยเนี่ย
ที่ไหนฮะ อ๋อ
อ๋อ
มันสามภาคเลยโม้มากเลย
<laughs> สัมภาษณ์โลมากเลย
โคตรโม้เลย บางมันเปิดดูได้
ได้ครับ กาญจน์เบตง
มันก็ถามมาแล้วก็ตอบถามมาแล้วก็ตอบไง
อิ่มแล้วอากาศก็ดี ไม่อยากเดินเลย
ไม่เดินแล้วเหรอ
นี่นึกว่าทำรายการอะไร
เมื่อกี้บอกมาจากบางนาเหรอไกลไหมไกลเหมือนกันนะ
ไม่ไกลมากรถมันติดครับ
รถมันติดมากกว่า รถมันติด
สแกนครับ
แล้วคนติด
อ๋อ
ร้านอย่างเดียวเลย
ฮะ
ก็พอมีครับ
ร้านอย่างเดียวเลยนะ
ทุกวันเลยเหรอ
บางกอกเซียก้าครับเข้ายังครับเงินเข้ายังครับนี่
ฮะ เข้าแล้วค่ะ
ติด
โอ
เข้าแล้วค่ะ
คุกอยู่นี่
เคมีใน Facebook ก็มีครับใน YouTube
เรียก
นี่
บางกอกเซียก้ามีคนติดตามเยอะไหมลูก
พอมีเหรอครับพอได้ครับสนุกสนุกครับ
เนอะ
ออกไปหาอะไรกินทุกวัน
ใช่ครับผมเนี่ยไปเที่ยวไปหาข้าวกินเพลินๆครับ
ไป
ขอบคุณมากครับขอบัคุณมาก
ขอบคุณคร บ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแวะมาทานอีกครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนมาจะได้สั่งเยอะๆนะครับ
โอเคโทรมา
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใจซาลาเปาแล้วสิ
นั่นน่ะสิครับเนี่ยโอ้โหมีหลายอย่างอะเนี่ย
เออไอ้นี่ขนมไข่ไง
เนี่ย เอาทำเองหมดเลยเหรอเนี่ย
อันนี้นี่ไงที่ในป้ายเทียนโบราณ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คลาสสิกมากนะครับผมสุดยอด
เฮ้ย อาหารแบบโหดว่ะเนอะอาหารโคตรคาร์บอะคาร์บจริง
เชี่ยแม่ง
แล้วถ้าได้คุยกับเฮียคาร์บว่ะอีก
ตำนานว่ะ ใช่รสชาติวิธีการความเป็นมาเชี่ยแม่งเลยสิ่งที่เราจะให้แจ๊บได้มันแบบเนอะ
โอ้ แม่งคาร์บจัด เกินเลยอะ
เขาเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ของทางอาหารของเขาอะ
อืม ใช่แล้วแกเป็นเชฟด้วยไม่ใช่ปกติเชฟเลยอะ
เนอะโหสุดยอดว่ะ
มาลองเหอะ
อยากให้มาลองรสชาติจริงๆอะสั่งสองอย่างก่อนเอาที่ชัวร์นะบักกุเต๋
อืม อ่า
ถ้าอยากแซบหน่อยก็สั่งแบบเผ็ด
อ่า
แต่ถ้าคล่องคอสไตล์เราอะสั่ง
ยาจีนล้วนๆ
ยาจีนล้วนเลยแล้วไก่
จบ โอ้โหแช่เหล้าก็ได้หรือไม่แช่ก็ได้
อะ ผมแนะนำอย่าเพิ่งแช่
ไม่อย่าเพิ่งแช่
อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่ง advance
ผมอยากให้ทุกคนได้กินไก่ของเขาเพียวๆกับน้ำจิ้ม
อืม
ข้าวมันไก่อะ
โอ้โห
แล้วสั่งข้าวเปล่าเอาแค่นี้ก่อน
เบเบก่อนเบเบก็เรียกเบเบ
แล้วเดี๋ยวพอคุณกินเนี่ยคุณจะเสาะหาว่าเฮ้ยเฮียแม่งมีอะไรวะแล้วตบด้วยของหวานเมื่อกี้วอแป๋ง
ไปอะไรต่อ ครับ วอแป๋งอะ
ผมขอไม่ให้แจ๊บนะเพราะว่ามัน
เกินมันเทินขึ้นไปอีก
เนอะเราเพิ่งเกิดมาแล้วเขาทำมาตั้งแต่ก่อนเราเกิดเราประสบการณ์ยังน้อยนิดครับไปครับผมกาญจน์เบตงครับ